เวสสภุกะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เวสสภุกะ โอมนะโมมหาเวสสุวรรณโนมหาไตโลโกทิปจักขุงมหาไตโรกานังมหาภูตเรสวกังทิพมันตังอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะเวสสภุกะนะมะอรหังอสังวิสุโลพุสภุพมะอาอุอิสวะสุสุสวะอิอิติอิติมหาเทวังมหายคัง ปัตตโลกังมหาอิทิริอิทิริทังอหังอรหังปสิทธิเม อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโน จตุมมหาราชิกายะขพันตาภัตปุริโตเวสสพุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ขอปู่ ผู้กราบไหว้บูชาปู่เวสสุวรรณ ขอปู่เมตตาประทานผล ประทานบุญบารมีให้กับลูกๆทุกคนที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ขอปู่ ให้โชคให้ลาภ มีโชคมีลาภ ประทานพรประทานโชคลาภการด้านทางด้านทางการเงิน ประทานความคล่องตัวในทุกๆเรื่องการดำเนินประกอบสัมมาอาชีพราบรื่นการงานการเงินเงินทองไหลมาเทมาหาเงินง่ายๆคล่องๆมีเงินมาใช้หนี้ใช้สินให้หมดสิ้น โดยเร็ววัน ขอให้วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่ได้พบเห็นวิดีโอนี้มีโชคลาภในด้านตัวเลขที่นำไปนี้ ทุกผู้ทุกตัวทุกตัวตน ท่านขอเราเทพเทวาผู้ ที่อารักขาปู่เวสสุวรรณโปรดช่วยหนุนนำ ให้ทุกท่านมีโชคมีลาภ สมดังปรารถนาขอปู่เวสสุวรรณเมตตา ทาน ช่วยเหลือให้หมดหนี้หมดสินโดยเร็ววันด้วยเถิดสาธุ
เดี๋ยวเรา